สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ กสร.ลพบุรี Weekly News ข่าวสารประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ วันที่ สี่ ตุลาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายธานินทร์ พุ่มอรุณ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ สังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดลพบุรี และเจ้าหน้าที่ร่วมประชุมเตรียมการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม ให้กำลังใจและมอบถุงยังชีพ ให้แก่ผู้ประสบอุทกภัย พื้นที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดลพบุรี วันที่ ห้า ตุลาคม นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน มอบหมายให้นางทิวันรัตน์อังกินันท์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วยนางเทียนรัตน์ นวมวัฒน์ โฆษกกระทรวงแรงงานฝ่ายการเมือง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม ให้กำลังใจ พร้อมมอบถุงยังชีพ จำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อย ชุด ให้แก่ผู้ใช้แรงงาน และชาวบ้านที่ประสบอุทกภัย ตำบลบ้านกล้วย และตำบลพุคา อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ทั้งนี้ โดยมีนายธานินทร์ พุ่มอรุณ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่ และหัวหน้าหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดลพบุรีเข้าร่วมด้วย เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที มอบหมายให้นางรัชนีบุญรอด นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมการประชุมรับมอบนโยบาย และแนวทางการปฏิบัติงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบการประชุมทางไกล ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting ตามแนวทางการปฏิบัติราชการ สานงานต่อ ก่องานเพิ่ม เติมงานใหม่ และมุ่งสู่ผลสัมฤทธิ์เพื่อประชาชน ตามสโลแกนที่ว่า คนสำราญ งานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ ณ ห้องปฏิบัติงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน วันที่ หก ตุลาคม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายธานินทร์ พุ่มอรุณ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี เข้าร่วมประชุมเกี่ยวกับการจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี ในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน วันที่ เจ็ด ตุลาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นายธานินทร์ พุ่มอรุณ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ สังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดลพบุรี ร่วมส่งมอบสุขาลอยน้ำ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน จากภาวะน้ำท่วม ให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลพุคา อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี โดยมีนายสุภกินแวงชิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในการมอบ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี รับคำร้องครเจ็ด จำนวน ยี่สิบ ราย เกี่ยวกับเรื่องค่าจ้าง ค่าบอกกล่าวล่วงหน้า เป็นเงินทั้งสิ้น ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันห้าสิบสาม บาท และให้คำปรึกษาลูกจ้าง นายจ้าง รวม สี่ ราย เกี่ยวกับเรื่องค่าจ้าง ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี ได้มีการติดตามช่วยเหลือลูกจ้างตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน พบสถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างติดเชื้อโควิดสะสม จำนวน ห้าสิบแปด แห่ง และลูกจ้างติดเชื้อโควิดสะสมจำนวน ห้าพันสามร้อยหกสิบแปด คน การปฏิบัติตามมาตรการ Bubble and Seal ของสถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้าง ห้าสิบ คนขึ้นไป และกิจการก่อสร้าง จังหวัดลพบุรี มีสถานประกอบกิจการส่งแบบรายงานการปฏิบัติตามมาตรการ Bubble and Seal รวม สามสิบแปด แห่ง จัดทำมาตรการป้องกัน และมาตรการด้านสังคมครบถ้วนจำนวน เจ็ด แห่ง ข้อมูลณวันที่ แปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสถานการณ์อุทกภัยภายในจังหวัดลพบุรี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนเป็นต้นมา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี ได้มีการติดตามผลกระทบที่เกิดขึ้นกับนายจ้างและลูกจ้าง พบว่ามีสถานประกอบกิจการได้รับผลกระทบจำนวนทั้งสิ้น สิบสี่ แห่ง ประกอบด้วยอำเภอชัยบาดาลจำนวน เจ็ด แห่ง อำเภอบ้านหมี่ สี่ แห่ง อำเภอโคกสำโรง สอง แห่ง และอำเภอพัฒนานิคม หนึ่ง แห่ง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ